มาตัดผักไปกินกับยำปลากระป๋องจ้า สะระแหน่แม่จ๋า อันนี้ของปีที่แล้วนะ รากมันอยู่ใต้ดินทุกคน นั่นน่ะ ใช่ทั้งหมดเลยนะ ออกมาเต็มเลย นี่ เต็มเลย เอาเต็มเลย เดี๋ยวจะตัดไปกินกับยำปลากระป๋องจ้า ไม่ได้เอาที่ไอ้นี่โทรศัพท์มาทำยังไง ตัดให้เขาแตก มันก็จะแตกใหม่ ก็จะแตกใหม่ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเอาผักแพรวไปด้วย ผักแพรวยอดเขาแตกสูงแล้วทุกคน เดี๋ยวจะตัด แล้วเขาก็จะได้แตกใหม่เนาะ เอาผักแพรวไปด้วย นี่ ผักชีแม่จ๋าก็กำลังงามงามเลย ไม่ได้มีที่ตั้งกล้อง เดี๋ยวตัดยังไงดี อย่างนี้แล้วกันเนาะ แต่จริงๆเขากำลังแตกเยอะเลยนะ เอายอดนี้ก็แล้วกัน ปึ้ง นี่ เพื่อให้เขาแตก ตัดให้เขาแตก อันนี้ก็น่าจะสักตรงนี้ นี่ เพราะว่านี่เขากำลังแตกออกมาอีก กิ่งนี้มั่ง อันนี้ นี่เลย โอ้ย ร่วงไปทางโน้นเลย นี่ จะได้แตกใหม่ นี่เห็นไหม นี่นะ เนี่ย เขากำลังมี แยกออกมาตรงนี้เราก็ตัด ตัดนี่เลย นี่ ก็เดี๋ยวเราเอากิ่งมันมาจิ้มไว้อีกก็ได้นะทุกคน อืม อันนี้ก็ นี่เลย โอ้ย งามๆ นี่ก็งาม นี่ก็งามสะพรั่งเลยนะ ผักแพรวแล้วก็สาระแหน่ เนี่ย เอาไปกินยำปลากระป๋อง อันนี้ก็ อันนี้ก็คล้ายๆ อันนี้ทุกคนรสชาติ เอ่อ กลิ่นมันจะคล้ายๆตะไคร้หอมนะทุกคน นี่แทนตะไคร้ได้ แต่กลิ่น กลิ่นจะเป็นตะไคร้หอมนะ เนี่ย อันนี้ก็งามดีจัง อันนี้ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ อันนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วมันก็ขึ้นมาใหม่นะทุกคน ไม่ได้เอาที่ตั้งโทรศัพท์มาเนาะ เนี่ย คือกลิ่นตะไคร้หอมแบบกลิ่นตะไคร้หอมเลยอะ สักนิดสักหน่อย สักสาม มันก็แตกอีก ฝนก็กำลังตกเนี่ย นี่ก็สาระแหน่ นี่ไงชื่อเขา นะคะ อันนี้จะเป็นกินไข่ตะไคร้หอม ตะไคร้หอม เอาละเท่านี้แหละ ทุกคน ไปกินยำปลากระป๋องกัน โอ้ดูต้นนี้กำลังงามงามเลยนะ ไปเดี๋ยวไปกินยำปลากระป๋องกันจ้ะ